นี่แกท้าฉันเองนะ เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เดี๋ยว นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย นี่แกทำอะไรอะทำไมแขนฉันขยับไม่ได้ นี่แกทำอะไร เอ้ย นี่แกมีเวทมนต์เหรอ ทำไมแกทำแบบนี้ได้ แกปล่อยฉันนี้นะ นี่แขนฉัน เอ้ย แขนฉัน เอ้ย เจ้านาย ลูลี่เอาแขนลงไม่ได้ เจ้านาย นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ นายจะทำแบบนี้ไม่ได้ นี่ ขอร้องแหละ ขอร้องอย่างนั้นเหรอ ฮะ ไม่มีทางหรอก ฉันตั้งใจว่า ฉันจะทำแบบนี้ มันก็ต้องสำเร็จ ฉันจะบอกว่าร่างของชายคนนั้นน่ะ เป็นของฉัน ขอให้เธอสองคนเนี่ย ออกไปจากที่นี่ซะ ถ้าเธอสองคนไม่อยากตาย นี่นาย นายไม่เห็นใจพวกฉันเลยเหรอ แล้วนายไม่เห็นใจลูลี่เลยเหรอไงอะ ที่เธอต้องเสียแฟนไป ว่ากว่าเขาสองคนนั้นจะรักกันน่ะ มันต้องใช้เวลาแค่ไหน นายจะทำให้ลูลี่กลายเป็นคนไม่มีแฟนนะ แล้วยังไงล่ะ เธอคิดว่าฉันมีแฟนอย่างนั้นเหรอ ฉันก็ไม่มีแฟนเหมือนกัน ใช่ ฉันรู้ว่านายไม่มีแฟน แต่มันไม่เกี่ยวกับที่ว่าปากนายเป็นแบบนี้ซะหน่อยอะ มันเกี่ยวที่ว่า นิสัยนายต่างหากล่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกับรูปลักษณ์ภายนอกของนายเลย เธออย่ามาโลกสวยไปหน่อยเลย มันเกี่ยวกับปากฉัน เพราะว่าฉันมีปากที่น่าเกลียดแล้วก็อัปลักษณ์แบบนี้ไงล่ะ ผู้หญิงที่ไหน ก็เลยไม่ชอบฉัน เธอไม่ต้องมาพูดทั้งนั้นแหละ ฉันไม่ฟัง เจ้านายคะ ลูลี่จะตายแล้วเนี่ย เมื่อยมากเลยค่ะ นายปล่อยลูลี่เถอะนะ ลูลี่จะตายแล้วเนี่ย ไม่ เธอสองคนต้องออกไปจากที่นี่ ถ้าเธอไม่ออกไป ฉันก็จะไม่ปล่อย งั้น เอางี้ไหม นายช่วยเล่าได้ไหม ว่าทำไมนายถึงเป็นแบบนี้ ขอร้องแหละ ถ้าเกิดนายเล่าให้พวกฉันฟัง พวกฉันก็จะยอมไป <laughs> ถ้าฉันเล่าให้พวกเธอฟังเนี่ย พวกเธอไม่ยอมไปหรอก พวกเธอหลอกให้ฉันเนี่ย เล่าเรื่องที่ฉันไม่อยากจะเล่ายังไงล่ะ นายเล่ามาเถอะ พวกฉันพร้อมรับฟังว่าทำไมนายถึงเป็นแบบนี้ แล้วนายเป็นใครกันแน่ เธออยากให้ฉันเล่าใช่ไหม ได้ งั้นฉันจะเล่าให้พวกเธอฟัง แต่ว่าถ้าฉันเล่าแล้ว พวกเธอสองคนยังไม่ไปอีกแล้วก็ เธอสองคนเตรียมตัวตายได้เลยนะ ฮะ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  อะไรกันเนี่ย ทำไมเมืองไหม้แบบนี้นะ ให้ตายเถอะ เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้ เมื่อก่อนนั้น ฉันมีแม่ แล้วก็ฉันอยู่กันสองคน ไม่มีใครเลย พอแม่ฉันกลับมาที่เมืองแห่งนี้ ทุกอย่างมันก็ดูไหม้ไปหมด ฮะ อะไรกันเนี่ย ทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นได้นะ เฮ้ย ทำไมเมืองไหม้แบบนี้ แล้วมีหมอกลงหนาขนาดนี้ เป็นเพราะว่าควันไฟแน่ๆเลย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้วครอบครัวฉันล่ะ ครอบครัวฉันไปไหนกันหมด ไม่นะ มันเกิดอะไรขึ้นกับเมืองเราก็ไม่รู้ลูก ไฟไหม้เมืองเราหมดเลยนะ ทำไมเป็นแบบนั้นล่ะครับแม่ แล้วพ่อล่ะครับ แม่หาพ่อไม่เจอจริงๆอะ พ่อไปไหนนะ เราไปตามหาพ่อกันดีกว่านะ ในขณะที่ฉันกับแม่ไปตามหาพ่อ ก็ปรากฏว่าที่พักเราไฟไหม้หมดเลย จนเราไม่สามารถเข้าไปได้ ทำให้แม่ของฉันเสียใจมาก ลูก โรงแรมไฟไหม้หมดเลยอะ แม่ไม่สามารถเข้าไปได้ ในขณะที่แม่ฉันเสียใจมาก ฉันก็ตัดสินใจ ลงจากม้าที่แม่ฉันขี่อยู่ ในตอนนั้นฉันต้องฝืนยิ้ม แต่ฉันฝืนยิ้มต่อไปไม่ไหวแล้ว เพราะว่าฉันสงสารแม่ของฉันมาก ที่ต้องเสียพ่อไป นี่คีลงจากม้าทำไมลูก ขึ้นมา ข้างล่างมันอันตรายนะ ไม่รู้ว่าไฟจะลามขึ้นมาหรือเปล่า คีขึ้นมาเดี๋ยวนี้ ไม่ครับแม่ ผมขอเข้าไปดูพ่อหน่อยได้ไหมอะ ผมเข้าไปดูพ่อกันนะแม่ พ่อ พ่อ คี คี ไม่นะ คี เฮ้ย ลูกทำไมทำแบบนี้คี คีลูก ในขณะนั้น แม่ฉัน ก็ได้เข้าไปตามฉันข้างใน คี คีลูก คีอยู่ไหน <coughs> คี <coughs> ไม่ตายเถอะ คี ฉันเข้าไปไม่ได้อะมันร้อนมากเลย คี คีลูก คีอยู่ไหน <coughs> โอ๊ยไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว คี คีลูก <coughs> คี อ๋อฉันเข้าไปไม่ได้ คี <coughs> อ๋อไม่ไหวแล้ว ตอนนั้นฉันเข้าไปตามพ่อ แต่ฉันก็ไม่เจอพ่อ ฉันไม่รู้ว่าพ่อไปไหน แล้วฉันก็ได้เดินออกมา ฉันก็ได้เจอว่าแม่ฉันนอนอยู่ที่พื้น แม่ แม่ครับ แม่ แม่ครับ แม่ผมขอโทษ แม่ แม่ครับ แม่ตื่นสิครับ แม่ มันเลยกลายเป็นความผิดฉัน แม่ แม่ ไม่ ผมรับไม่ได้ แม่ แม่ตามผมเข้าไปทำไมแม่ ฉันเลยโทษว่านั่นแหละคือความผิดฉัน ที่ทำให้ฉัน ต้องฆ่าแม่ตัวเอง ฉันเป็นเด็ก ฉันไม่สามารถเอาร่างแม่ออกมาได้ ฉันเลยวิ่งหนีความจริง ตอนนั้นในใจของฉันแหลกสลายมากๆ แต่ฉันก็เอาร่างของแม่ออกมาไม่ได้ เพราะว่าฉันยังเด็กเกินไปที่จะอุ้มแม่ออกมา และในนั้นก็ไม่มีใครเลยอยู่ในเมือง ฉันเดินออกมา ด้วยหัวใจที่แตกสลาย ฉันกลายเป็นคนไม่มีทั้งพ่อ แล้วก็ไม่มีทั้งแม่ ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อไป จนผ่านไปประมาณ10 ปี ฉันก็ได้โตขึ้นมา แต่ว่า ตอนนั้น ฉันก็ร้องไห้ตลอดเวลา ตลอด10 ปีที่ผ่านมาฉันไม่มีความสุขเลยสักครั้งฉันก็ได้ขี่ม้ากลับมาที่เมืองแห่งนี้อีกครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าเมืองนี้มันก็ยังร้างอยู่ ฉันก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ฉันก็ยังหาคำตอบไม่เจอเฮ้ นี่นายเป็นใครอะเฮ้ยในปกติในเมืองนี้ไม่มีคนนี่นายเป็นใครโอ้ให้ตายเถอะ ฉันก็ไม่เคยเจอคนในเมืองนี้มาก่อนเลยนะเนี่ยแล้วนายล่ะเป็นใครฉันชื่อว่าคี ฉัน ไม่ได้เข้ามาในเมืองนี้เป็น10 ปีแล้วอะ ทำไมเมืองมันดูร้างแบบนี้นั่นสินะทำไมเมืองมันดูร้างแบบนี้ว่าแต่นายเป็นลูกเต้าเหล่าใครล่ะ แล้วนายเอาม้ามาจากไหนเนี่ยนายไม่ต้องรู้หรอกว่าฉันเป็นลูกใคร ว่าแต่นายเป็นใครล่ะฉันชื่อว่าออสการ์ ฉันก็หลงอยู่ในเมืองนี้เป็น10 ปี ฉันไม่สามารถออกไปจากเมืองนี้ได้เดี๋ยวนะทำไมนายออกไปจากเมืองนี้ไม่ได้ล่ะนายไม่ต้องสงสัยหรอกว่าฉันเป็นอะไรแต่เมื่อนายมาเจอฉันแล้ว นายก็ต้องโดน <laughs> นี่แน่ <laughs> นี่แน่ <laughs> นี่นายทำอะไรเฮ้ยนายทำอะไรฉันเนี่ยที่เมืองมันเป็นแบบนี้ก็เพราะว่าฉันเองไงล่ะ ฉันเฝ้าตามหาคนมาตั้งนานนายก็บ้ากลับมาที่เมืองนี้นะ <laughs> ฉันสาปให้เมืองนี้กลายเป็นแบบนี้เองแหละ เพราะว่าฉันเป็นพ่อมดยังไงล่ะ นี่แกเป็นพ่อมดเหรอ ให้ตายเถอะพ่อมดมีจริงเหรอเนี่ย จะมีจริงหรือไม่มีจริงฉันก็เป็นพ่อมดแหละ <laughs> ฉันนะมีหน้าตาที่อัปลักษณ์ แกก็ต้องหน้าตาอัปลักษณ์เหมือนฉันเพราะว่าฉันเนี่ยจะได้มีหน้าตาที่หล่อขึ้นมา หมายความว่ายังไงอะ ก็หมายความว่าถ้าเกิดฉันกำจัดแกหน้าตาของฉันก็จะหล่อขึ้นมายังไงล่ะฉันขอสาปให้แกมีหน้าตาอัปลักษณ์ <laughs> นี่แกปล่อยฉันนะไม่นะไม่พอฉันตื่นขึ้นมา ฉันก็พบว่าปากของฉันมันได้กลายเป็นปากที่ อัปลักษณ์มากๆฉันตกใจตัวเอง ฉันรับตัวเองไม่ได้ฉันเหมือนฉันโดนคำสาป ฉันไม่น่าไปเจอไอ้หมอนั่นเลย มันเป็นพ่อมด ที่คอยสาปเมือง เพื่อที่ว่ามันจะได้หน้าตาดีเหมือนกับว่ามันหาตัวตายตัวแทนเป็นฉันนี่แหละ ที่ต้องมาหน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้หลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ผู้คน ก็เริ่มกลับเข้ามาในเมืองกันแล้วเพราะว่าในเมืองนี้ไม่ได้โดนคำสาปอีกต่อไปแต่ว่าฉันไม่กล้าพบเจอใคร เวลาใครเห็นหน้าฉัน เขาก็จะมองด้วยสายตาแปลกๆลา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 เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ๊ะนี่หน้านายเป็นอะไรอ่ะ นายแต่งหน้าเหรอ ยังไม่ถึงฮาโลวีนเลยแต่งหน้าทำไมอ่ะ อุ้ยหน้าตาน่ากลัวจังอ่ะ อุ้ย มีม้าขี่ด้วยอ่ะ นี่นายจะไปงานอะไรปะเนี่ย โอ้ยแต่งซะน่ากลัวเลยว้ายไปดีกว่าของจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ตั้งแต่นั้นมา ฉันก็เลยต้องหาผ้ามาปิดปากฉันเพราะฉันก็รับตัวเองไม่ได้ที่หน้าฉันเป็นแบบนี้ฉันไม่รู้จะทำยังไงดี จนฉันได้มาค้นพบ ว่าฉันต้องทำเหมือนไอ้เจ้านั่นฉันไม่อยากอยู่ในสภาพนี้ ฉันเลยต้องจับคนมาไงล่ะโอ้โห นี่นายโดนทำมาขนาดนี้เลยเหรอ น่าสงสารมากๆเลยไม่ต้องมาสงสารฉัน ที่ฉันเล่า ไม่ได้อยากให้ใครสงสารเอ้ามันก็น่าสงสารไงนาย ถ้าเกิดนายเป็นขนาดนี้ฉันก็เห็นใจนะ แต่ฉันขอร้องแหละ ปล่อยแซนไปเถอะนะไหนเธอบอกว่าเธอจะไปไงล่ะ นี่เธอโกหกฉันใช่ไหมเธอหลอกให้ฉันเล่าเรื่องฉันให้เธอฟังใช่ไหม เปล่านะเปล่าเปล่าเปล่าแต่ว่าขอร้องเถอะนะปล่อยแซนเถอะนะเจ้านายคะลูลี่ไม่ไหวแล้วเมื่อยมากเลยค่ะ ทำไงอะโอ๊ยไม่ไหวแล้วนี่เงียบๆเธอ พาลูกน้องของเธอออกไปซะเฮ้ยนี่ฉันยืนฟังอยู่นานแล้วปล่อยนะนี่แกเฮ้ยทำไมหน้าแกเป็นแบบนั้นน่ะนี่แก ไอหน้าตาสัตว์ประหลาด เฮ้ยนี่แกแต่งหน้าปะเนี่ย แก ฉันได้รับแจ้งมาว่าแกจับคนมาเจ้านายคะเจ้านายแจ้งตำรวจเหรอ ใช่นะลูลี่ฉันแจ้งตำรวจเอง <laughs> นี่เธอคิดว่าการที่เธอเอาตำรวจเนี่ยเอาปืนมาจ่อฉันฉันจะกลัวอย่างนั้นเหรอแก ถ้าแกขยับแม้แต่นิดเดียวฉันยิงแกแน่นายยอมเถอะนะ ถึงแม้ว่านาย จะมีเวทมนต์อะไรก็ตามแต่ฉันเชื่อว่าถ้าเกิดนายโดนยิง นายก็ไม่น่ารอด เฮ้ยนี่เธอดูถูกฉันเกินไปแล้วนะเอาเลยสิ ตำรวจ ยิงฉันเลย ยิงมาที่ปากของฉันนี่ มันจะได้ดูน่าเกลียดกว่าเดิมไงล่ะคือปากแกนี่ของจริงเหรอเนี่ยโอ้ยน่ากลัวจังเลยเอาเลยสิคุณตำรวจยิงผมเลยสิ ผมพร้อมแล้วนี่แกท้าฉันเองนะ ถ้าเกิดฉันยิงแกจริงๆ แกตายนะแกจะปล่อยคนไหม แกปล่อยคนเดี๋ยวนี้ ฉันไม่อยากยิงใครหรอกนะยิงสิ ผมบอกให้ยิงไงเล่านี่แกท้าฉันเองนะเฮ้ย เฮ้ยเอาเฮ้ย เดี๋ยว นี่เธอ ทำบ้าอะไรเนี่ยนี่เธอ เฮ้ย นี่ทำแบบนี้ทำไมเธอเจ้านาย เจ้านาย เจ้านายเฮ้ยทำไมเจ้านายทำแบบนี้เจ้านายไปขวางกระสุนทำไมเจ้านาย อะไรกันเนี่ย นี่ฉันยิงผู้บริสุทธิ์เหรอ ไม่นะ ฉันไม่ได้ทำ ฉันไม่ได้ยิงผู้บริสุทธิ์แบบนี้เดี๋ยวให้ตายเถอะ ต้องโทรหารถพยาบาลแล้ว ทำอะไรไม่ถูกเลยโทรหาเราต้องโทรหารถพยาบาลฮัลโหลฮัลโหลครับคือตอนเนี้ย มีคนถูกยิงอยู่ที่โรงเรียน Brookhaven มาด่วนเลยรถพยาบาลครับที่โรงเรียน Brookhaven นะครับมาเลยมาเลยนี่เธอทำแบบนี้ทำไมเธอ เดี๋ยวเพิ่งหลับนะอย่าเพิ่งหลับตื่นก่อนตื่นก่อนแกช่วยฉันก่อนสิฉันเมื่อยแขนมากเลยโอเคโอเคโอเคโอ้โอ้ช่วยฉันก่อนช่วยฉันก่อนโอเคโอเคโอ้โอ้โอ้ยแกไล่มนต์ผิดปะเนี่ย ขอโทษอ๋อโอเคเจ้านายเจ้านายเจ้านาย เจ้านายโอเคไหมเจ้านายให้ตายเถอะนี่ฉันยิงคนบริสุทธิ์ได้ไงเนี่ย นี่แกทำให้แซนฟื้นหรือยังอะ ฉันจะไปช่วยแซนฉันปลดปล่อยมนต์แล้วอะ ตอนเนี้ยแซนคงกำลังจะฟื้นเธอเข้าไปดูแซนเถอะเพราะว่าแกแท้ๆเลยนะที่เป็นตัวการอะ เจ้านายฉันเกือบตายรู้เปล่า รู้แล้วนะ ฉันจะพยายามช่วยเฮ้ย งั้นฉันไปดูแซนก่อนนะเฮ้ย ไม่นะเธอต้องไม่เป็นอะไร เธอต้องไม่เป็นอะไรโรงพยาบาลไปเลยไปเลยไปโรงพยาบาลเลยเธอต้องไม่เป็นอะไรนะเธอต้องไม่เป็นอะไรนี่เธอ อย่าเป็นอะไรนะ เธออย่าเป็นอะไรเลย ฉันขอโทษ ฉันขอโทษจริงสวัสดีครับหมอมาแล้วครับ คือหมอจะมาแจ้งอาการนะครับหมอ บอกผมหน่อยดิ ว่าเธอคนเนี้ยจะรอดไหมเนี่ยอุ้ยปากคุณไปโดนอะไรมานะครับนั่น หมอเป็นหมอศัลยกรรมนะครับหมอทำไม่ได้นะครับนั่น นี่ปากคุณไปโดนอะไรมาโอ้โห แต่งหรือว่าของจริงเนี่ยหมอต้องแจ้งอาการคนไข้ก่อนอย่าเพิ่งมาถาม อ๋อคือหมอจะบอกว่าคนไข้เนี่ยอาการวิกฤตนะครับคือ โอกาสรอดไม่ค่อยมีนะครับ อาจจะ ตายได้นะครับคือว่า แม้ว่าจะให้เลือดก็ตามแต่ว่าคนไข้โดนยิงจุดสำคัญ ก็คือหัวใจนั่นเอง อาจจะตายได้นะครับ หมอไปแล้วนะครับถ้าเกิดสนใจจะศัลยกรรมกับหมอบอกได้นะครับ คือว่าหมอพูดตรงๆเลยแล้วกันโอกาสที่คนไข้จะรอดน้อยมากนะครับ ขอตัวก่อนนะครับ โอกาสที่คนไข้จะรอดน้อยมากอย่างนั้นเหรอบ้าไปแล้วมันบ้ามันบ้า บ้าจริงไม่จริงอ่ะไม่ อะไรกันเนี่ย นี่เธอไม่น่าเข้ามาขวางเลยอ่ะเธอมันบ้า โอ้ยทำไงดีเอาล่ะทุกคนโอ้โห ให้ตายเถอะพี่นิวนะคะได้เข้ามาขวางกระสุนนะคะทำให้พี่นิวเนี่ยเป็นคนโดนยิงซะเองนะคะเนี่ยแถมกระสุนโดนเข้าที่หัวใจจุดสำคัญด้วยนะคะแล้วแบบนี้พี่นิวจะรอดไหมเนี่ยเอาล่ะค่ะตอนหน้าเราก็ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าพี่นิวจะตายหรือไม่ตายนะคะถ้าเกิดลูลี่รู้ว่าพี่นิวไม่รอดเนี่ยลูลี่คงเสียใจมากๆเลยนะคะเนี่ย เอาละค่ะในตอนหน้าเรามาลุ้นกันต่อนะคะกับชายลึกลับนั่นเองนะทุกคนวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับตอนนี้นะคะมาติดตามกันใหม่ในตอนหน้านะทุกคนบ๊ายบายค่ะแซนนายต้องรอดนะนายต้องรอดใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้ว ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วนายต้องรอดแซนนายต้องรอดใกล้ถึงแล้วแซน ฉันจะพานายไปโรงพยาบาล นายต้องไม่เป็นอะไรนะแซน